โอเคครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับ ตำนาน เอลโลนี่อ่านถูกไหมอ่านถูกแหละตำนานเอลโลนี่ติดตั้งวงเวทตัวละครสุดล้มที่มี skill วงเวท เดี๋ยวเราไปอ่านความสามารถก่อนเนาะตำนานเอลโลนี่ เมื่อตกหัวมุม 85 ติดตั้งวงเวทซึ่ง หลังวงเวทความสามารถก็คือเมื่อเราเดินผ่านหรือตกหรือฝ่ายตรงข้ามมาตก แลนด์มาร์คของผู้ติดตั้งก็คือแลนด์มาร์คของเราจะถูกสร้างแบบสุ่มขึ้นมาในแถวแต่ถ้าหากไม่มีพื้นที่ว่างมันจะทำการป้ายสีพื้นที่ของ ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มในแถวนะครับ หาก มีหลายคนติดตั้งวงเวทในหัวมุมเดียวกันก็จะถูกเปลี่ยนสับเปลี่ยนก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดตรงหัวมุมนั้นมีคนติดตั้งวงเวทไว้หลายคนวงเวทอันล่าสุดจะถูกติดตั้งทดแทนเสมอและจะทำลายวงเวทอันเก่าทิ้งคล้ายๆกับ หัววิจัยของลูดูเบลนั่นเองนะครับ ความสามารถต่อไปนะครับ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโดยตรง 85 เพิ่มค่าผ่านทาง ที่ถูกคูณในพื้นที่ของทีมที่เลือก และก่อสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติหลังจากนั้นเรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งแถวแบบสุ่ม เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มภายในแถว และเมื่อฝ่ายแล้วก็ความสามารถสุดท้ายเมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันที2ครั้งใน1 turn 80 ส่งไปยังเกาะร้าง2ครั้งเท่านั้นนะครับ ไอความสามารถ 85 นี่คือเมื่อเราตกหรือก่อสร้างนะครับเนาะมันจะทำการเพิ่มค่าผ่านทางในเมืองที่ถูกคูณ ภายในพื้นที่ทีม ที่เลือกก็คือพื้นที่ที่เราเลือกหลังจากนั้นมันจะทำการอัปเกรดแลนด์มาร์คพื้นที่ที่นั้นอัตโนมัติและจะเรียกฝ่ายตรงข้าม แบบสุ่มในแถวดังกล่าวก็คือแถวที่เราเลือกให้มันสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัตินั่นเองนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายเมื่อตกหัวมุม 85 เลือกกลับเมืองของเรานะครับ แล้วก็เพิ่มการเบิ้ล 33% และเมื่อเบิ้ล 3 ครั้งใน1 turn โอกาส 85 ไปไหนก็ได้นะครับก็พูดง่ายๆว่าความสามารถที่2จะ combo ความสามารถแรกก็คือ เมื่อเราตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงนะครับก็ 85% มันจะเพิ่มค่าผ่านทางแบบ ค่าผ่านทางในพื้นที่ที่เราเลือกนะครับเนาะ และเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คและหลังจากนั้นมันจะทำการ เมื่อหลังจากที่มันเพิ่มค่าผ่านทางที่พื้นที่ที่เราเลือกแล้วมันจะสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติ หลังจากนั้นก็จะเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มในแถวที่เราเลือกที่จะให้มันก่อสร้างเป็นแลนด์มาร์คนั่นเองเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ มีความสามารถค่อนข้างหลากหลาย และความสามารถที่ผมว่ามันโกงนี่ก็คือไอ้กันวาร์ป80 นี่แหละ ไอ้ที่ว่าวาร์ป2ครั้งนั่นแหละเนาะ ส่งไปเกาะร้างเนี่ยครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันจะเจอตัวที่มันวาร์ปไปวาร์ปมาได้ ไอ้นี่ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ วิธีการตามหานะครับ เก็บ S 5 อัน แล้วก็เก็บ A บวก 1 2 3 อย่างละ 2 ชิ้น ซึ่ง S ได้มาจากการเก็บ A 1 2 3 และ 4 อย่างละ 2 ชิ้นนะครับ และถ้าเกิดอยากได้ตำนานเอลโลนี่ต้องเก็บคาถาเอลโลนี่ S นะครับ ซึ่งได้จากการเติมแพ็คเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแพ็คของเขาเนี่ยขายยังไงเนาะ ร้านค้าลึกลับเนาะ ขายมา อุ้ยเขาไม่ได้ขายแบบเลือกเหรอ อันนี้เขาให้มาเป็นแค่แพ็คสุ่มแบบ 4 อันนะครับเนาะ ราคา 69 บาทนะครับ ร้านจำกัดนะครับเนาะ ก็จะมีแพ็คของขวัญเอลโลนี่ ซึ่งในนั้นก็จะมีลูกอมดาว เพชร แล้วก็ตามที่เห็นเลยนะครับ 35 บาท โอเค แพ็คเริ่มต้นปกตินะ นี่ไงครับ คาถาเอลโลนี่ 350 บาท เพื่ออัพเป็นตำนานนั่นเองนะครับ แต่ดูจากความสามารถที่เราอ่านกันคร่าวๆนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องอัพเป็นตำนานก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพเป็นตำนานก็ได้เนาะ เพราะว่าความสามารถแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ skill แรก ไอ skill ตกหัวมุมกับสร้าง landmark มันเพิ่มมาอย่างละประมาณ 5 กับอันนี้เพิ่มมา 10 เนาะ แต่เท่าที่ดูรวมๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นเปอร์เซ็นต์อะไรมากนะครับ ผมคิดว่า Evo e l o n i ก็เล่นได้แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปเติม 350 บาทเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งปกติเพิ่มไปมันก็ไม่ค่อยจะออกเปอร์เซ็นต์มัน 50 เอ้ย เปอร์เซ็นต์ของวันนี้ 75 80 ซึ่งมันเยอะพอที่จะหวังผลได้ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องเติม 350 ก็ได้สำหรับใครที่ไม่อยากเติมอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ขัดสนเรื่องเงินก็เติมไปได้เลยครับเนาะ แล้วแต่คนเนาะ แต่เท่าที่ดูโมเดลมาโคตรน่ารักเลยอะคาวาอี้อะ คาวาอี้ ถ้าพูดถึงโมเดลอย่างเดียวผมชอบนะ ถ้าพูดถึงโมเดลค่อนข้างน่ารักเลย พักหลังๆนี่คือ ตัวละครโมเดลสวยมากเลยนะ เราไปดูก่อนเนาะ นี่ไหมอุ้ย น่ารักมากเลยอะ แปลงกายฟิง โอ้น่าจะเป็นเทพแห่งความรักนะผมว่า อันนี้ใส่เป็นคล้ายๆชุดนักเรียนไหม สวยนะ สวยนะ ผมว่าตัวละครเขาน่ารักดีนะ แพ็คก็จะมาเป็นรูปแบบแพ็ค200นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการออกก่อน ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอลโลนี่ S บวก โอกาสออก 0.001 ที่ประดับผม S 0.009 กระโปรง A 1 A บวก A บวก 1 5.7 A บวก 2 3% A บวก 3 1.2 กระโปรง 1 2.6 กระโปรง 2 กระโปรง A2 เอ้ยไม่ใช่กระโปรงเลย เสื้อ A1 2.6 เสื้อ A2 12.6% เสื้อ A3 29% เสื้อ A4 44.9 ก็พูดง่ายๆ เว้นนี้ล็อก A บวก 3 กับล็อก A 1แล้วล็อกจัดๆก็ผมไม่ทำเว้นนะ เพราะว่าเว้นแพ็กแบบนี้นะครับเนาะผมมีบทเรียนจากทูรูเบลมาแล้ว เกือบ 20,000 เกือบไม่ปิดนะ แล้วก็ไปโดนไอเว้นสวิต GL 9,000 ไม่ปิดเนาะ ผมก็เลยคิดว่าไม่ทำก่อนเนาะตัวละครมันสวยความสามารถน่าสนใจมาก เป็นความสามารถที่ เรียกได้ว่าขอแค่มีเมืองหนึ่งเมืองใน ขอแค่ทั้ง4ลายอ่ะมีแค่เมืองเดียวก็พอแล้วมันก็โกงนะครับ แล้วก็ไอแหวนวงเวทเนี่ยมันค่อนข้าง แหวนวงเวทก็เป็นความสามารถไหนที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ ก็สำหรับใครที่มีเพชรเนี่ย ผมก็แนะนำให้ทำนะครับเนาะเพราะมันก็เป็นตัวที่โหดนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องเชื่อผม 100% ก็ได้ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารของเกาหลี ซึ่งไม่แน่ใจว่าตัวที่มาเป็นเอลโลนี่เนี่ยมันเป็นความสามารถของตัวอะไร แต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่อาร์เทมิสนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นของตัวอื่นแหละ แต่ผมจะไม่ได้แล้วว่าเป็นตัวอะไรในเซิร์ฟเกาหลีนะครับอาร์เทมิสเนี่ยน่าจะ อาจจะมาเร็วๆนี้นะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็ถือว่ามาไวมาก ปกติมันต้องมาช่วงต้นเดือนนะ แต่ว่าอันนี้มาท้ายเดือน ผมคิดว่าเว้นเพชร เว้นอันนี้นะครับนะ น่าจะมาเป็นเว้นดูดเพชรก็เป็นได้นะครับเนาะ แล้วอาจจะเอาอาร์เทมิสมาตลบหลังก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นเดือนใหม่ที มันอาจอันนี้น่าจะยังไม่ใช่ตัวละครประจำเดือนของเดือนธันวาคมนะครับ ไอ ความสามารถนี้ผมยังงงๆอยู่นะ คือมันเป็นเมืองที่ land ผุดดีมากเลยนะ คือตกหัวมุมปั๊บมันสุ่ม สร้าง คือตกวงเวทหรือผ่านวงเวทมันสุ่มสร้างแลนด์มาร์คในแถวทันที หรือไม่ก็ป้ายสีนะครับ ซึ่งขอแค่เราผ่านอ่ะ เฮ้ย แสดงว่าแค่ผ่านก็ได้แล้วปะ ถูกไหม แค่ผ่านก็ได้แล้วอ่ะ โคตรโกงเลยนะผมว่า แค่ผ่านหรือตกก็ได้นะครับเนาะ ซึ่งมันไม่ได้จำกัดด้วยว่าเราต้องตกนะครับ ฝ่ายตรงข้ามมาตกก็สามารถแสดงผลได้ อย่างโกงอ่ะ อย่างโกงนะ ถือมันเป็นตัวแบบเน้น land นะผมว่าไอ้นี้เป็นสายแบบ land ผุดเยอะๆอะไรแบบเนี้ย สร้าง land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  แต่ความสามารถเท่าที่ดูมามันเชิงล้มไหมมันก็เชิงมันก็ล้มได้อยู่แต่ว่า คือ มันโจมตีได้แค่ทีละโล่อะพูดง่ายๆเนาะความสามารถมันมีแค่ความสามารถเดียวก็คือเรียกฝ่ายตรงข้ามไอ้ตรงนี้มานั่นแหละแค่นั้นเองเนาะที่มันเรียกที่มันทำให้มันโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะสลายโล่ได้ทีละขั้นทีละขั้น ซึ่งค่อนข้างช้าอาจจะต้องใส่จี้ดูด หรือว่าจี้เรียกอย่างเงี้ยเพื่อช่วย จี้หมัดเตะหน้าหลังหมัดปืนหมัดสวิตช์เนี่ยแล้วก็ดูดหรือว่าเรียกอะไรแบบนี้เพื่อสลายโล่ได้ combo ง่ายขึ้น เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีแค่ความสามารถเรียกอย่างเดียวมันจะไปสลายโล่อะไรได้ใช่ไหมล่ะเจอพวกโหดๆไปแบบ อะไรวะเซตมหาปลัย แบบหมวกกำแพงเหล็กโล่2ชั้นแล้วมีความสามารถ มาลึกกึกกืออะไรอีกเนาะผมว่าน่าจะอาจจะต้องใช้จี้พวกนี้ช่วยอีกเนาะ ชื่อมันเขียนความสามารถสุดล้มสายล้มสุดแกร่งแต่ว่าเท่าที่ดูมามันเหมือนสาย balance มากกว่าไหมคือมันมีแต่ความสามารถแลนผุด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 แล้วก็กันฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายแล้วก็อันนี้ก็เป็นความสามารถ ไอความสามารถหัวไอความสามารถที่2เนี่ยมันแนววิกนะ คือเป็น สายแลนผุดนะน่าจะเป็นอันนี้พูดนะครับน่าจะเป็นตัวที่เก่งตั้งแต่กลางเกมต้นไปต้นเกมจะไม่เท่าไหร่แต่กลางเกมจะเริ่มเก่งเนาะคาดว่านะคาดว่าจะเป็นเช่นนั้น โอเคครับเนาะก็สำหรับใครที่จะทำเว้นก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับเนาะเว้นนี้นะครับถ้าเพชร เว้นแบบนี้นะครับเว้นตัวละครแพ็ก200แล้วเป็นตัวละครใหม่ด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่า 15,000 ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะปิดแบบนี้เว้นแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่า จากที่ดูมานะครับบางคนโดนไป 20,000 ไม่ปิดนะครับ 30,000 ก็ยังไม่แน่เลยบางคน 30,000 จะไม่ปิดก็มีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเพชรไม่ได้เหลือใช้จนเกินไปเนี่ย ผมก็คิดว่าอาจจะข้ามแล้วรอเลหลังก็ได้นะครับเพราะตัวพวกนี้ผมมองว่าความสามารถมันยังไม่ได้ over acting ถึงขั้นที่ต้องเอามาใช้แบบเฮ้ยมันจะกลายเป็น meta ใหม่อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าอาร์เทมิสอะไรแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเพชรเหลือเยอะๆเนี่ยลองเสี่ยงดูก็ได้แต่ถ้าเพชรแบบผม10,000หมื่นนิดๆเก็บไว้รออาร์เทมิสหรือตัวอื่นก็ได้นะครับเพราะว่า เราไปตามหาเลหลังก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ถ้าไปตามหาเลหลังถูกกว่าราคาถูกมากเลยครับเนาะยิ่งเว้นกุญแจแบบนี้โคตรถูกเลยเนาะถ้ามาเก็บเว้นสดๆแบบนี้คือ 20,000นะมีแตะ 20,000นะเพราะว่า ผมก็ไม่อาจจะไม่ถูกอะเว้นแบบนี้ด้วยแหละเนาะขึ้นแล้วแต่คนนะครับเนาะก็ แล้วแต่ว่าคุณจะกล้าเสี่ยงไหมถ้าคุณรับความเสี่ยงได้ก็เชิญตามสบายเลยโอเคครับ เว้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนได้ในช่องความคิดเห็นนะครับวันนี้นะครับไปแล้วก่อนนะครับบ๊ายบายลาตรีสวัสดี